ทริคเที่ยวญี่ปุ่นได้สะดวกถึงสนามบินญี่ปุ่นเดินตัวปลิวไปเที่ยวได้เลย ไม่ต้องลากกระเป๋าให้ลำบาก เอาเวลาไปเที่ยวไปกินให้เต็มที่ไปเที่ยวทั้งทีต้องใช้เวลาให้คุ้ม どうもどうも แล้วชิกิกจากช่อง kinyuud นะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกมากตั้งแต่รู้จักบริการ airporter ที่ใช้ส่งกระเป๋าเดินทางของเราจากสนามบิน ส่งตรงไปที่โรงแรม รับวันนั้นได้เลย จากนั้นออกเที่ยวได้ตัวปลิว จะไปที่ไหนก็สะดวก จะไปกิน ไปเที่ยวไปทำกิจกรรม ไม่ต้องหอบกระเป๋าให้เป็นภาระ เดินทางในญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะใช้รถไฟ แค่ไม่มีกระเป๋า อะไรอะไรก็ง่ายไปหมด ไปกิน ไปเที่ยวจนเหนื่อย ตอนเย็นกลับเข้าโรงแรม รับกระเป๋าที่โรงแรมได้เลย บอกเลยวิธีนี้สะดวกมาก จองง่ายๆ เพียงเข้าไปที่แอป UCHOOSE เลือกฟีเจอร์ UJAPAN แล้วกดเข้า airporter แล้วใช้บัตรเครดิตกรุงศรีในกลุ่ม KrungsriConsumer รับส่วนลดสูงสุด 10% ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูเที่ยวญี่ปุ่นรอบหน้า ไม่ต้องขนกระเป๋าให้เป็นภาระ เอาเวลาไปสนุกได้แบบเต็มที่ ตั้งแต่ถึงญี่ปุ่นได้เลย แต่ข้อมูลดีๆในญี่ปุ่นยังมีอีกมากมาย ฝากทุกคนติดตามช่อง kinyuud ด้วยนะคะ